มีสองคันนะครับ เป็นรถเอ่อเอามาแต่งโชว์นะครับ แต่ว่ารถยังไม่ได้ใช้งานวิ่งอะไรเลยนะครับ ก็คือเป็นรถที่อยู่ในสต็อกแล้วเราเอามาแต่งโชว์ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมเอามาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยนะครับ ปกติภายในรถทั่วไปจะลดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทอ่าอันนี้จัดโปรโมชั่นเพิ่มอีก สองหมื่น บาทให้เลยนะครับ ก็สองคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาดู สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Maxford เจ็ดเจ็ด นะครับ หรือ Max ที่ปรึกษาการขาย Ford อยู่ที่ Auto Gallery พระประแดงนะครับ เรื่อง Ford นะครับเราคือผู้เชี่ยวชาญนะครับ อยู่ที่ Ford Auto Gallery พระประแดงนะครับ วันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวรถรุ่น ดี บี แอล Sport นะครับ แล้วก็รุ่น Open Cab เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวพามาดูเจ้าตัวรุ่น ดี บี แอล Sport ที่เราจัดโปรโมชั่นคันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรถ ที่เราเอาไว้แต่งโชว์นะครับ แล้วก็เป็นตัวรุ่นของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จัดชุดแต่งให้แล้วนะครับ เรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับ ลูกค้าเพียงเพิ่มเติมที่ล้ออย่างเดียวนะครับ ก็จะได้ ตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับชุดแต่งที่แต่งเข้าไปเป็นชุดแต่งที่เราเอามาแต่งโชว์เวลาถ่ายรูปนะครับ ตัวของตัวรถ แต่ยังไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นตัวแค่ขับเคลื่อนอยู่ใน ศูนย์ของเรานั่นเองนะครับ ก็เคลื่อนไป เก็บหรือเอาออกมาถ่ายรูปอยู่แค่นี้เองนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็นน้ำมันดีเซล แล้วก็ให้เกียร์มา หก speed นะครับ เป็นเกียร์ automatic นะครับ สามารถเลื่อนแบบ manual ได้นะครับ เพียงกดปุ่มบวกลบใช้งานได้เลยนะครับ เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้า แล้วก็เป็นดรัมเบรกคู่หลังนะครับ ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์กันชนอะไรนะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวที่ feel แบบ cruise control เท่านั้นนะครับ สามารถตั้ง limit ความเร็วได้นะครับ ไม่ให้เกิน เวลาเราขับระยะไกลๆนะครับ เราสามารถ mark ไว้ที่ แปดสิบ อ่าแล้วรถก็จะวิ่งไปที่ แปดสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็คอยควบคุมเพียงเบรกอย่างเดียวอ่า นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ก็ลุยได้ทุกที่เหมือนกัน มีโหมดการขับขี่ สี่ โหมดนะครับ โหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ แล้วก็โหมดลากพ่วงนะครับ แล้วก็อีกโหมดนึงคือโหมดป้องกันถนนลื่นนะครับ ก็เวลาฝนตกก็เปิดโหมดป้องกันถนนลื่นนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ได้ความไฟฟ้ามากขึ้นกว่าตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ก็คือจะได้เบาะหนังด้วย แล้วก็จะมี การพับที่หูกระจกมองข้างได้นะครับ สามารถพับแบบไฟฟ้าได้เลย ตัวนี้จะมีรุ่นพิเศษที่เสริมแพ็กเกจเข้าไปได้ด้วยนะครับ ก็ยังไม่ต้องพูดถึงตรงนั้น อันนี้คือรุ่นธรรมดา standard นะครับ ตัวนี้นะครับด้านหน้าที่ใส่เข้าไปเป็นกระจังหน้า FORD สีขาวแบบนี้นะครับใส่ให้แล้วนะครับลูกค้าก็ได้กระจังหน้าแบบนี้ไปเลยแล้วจะมีไฟสิวสามจุดอยู่ที่กระจังหน้าของเขานะครับก็จะโชว์เวลารถสตาร์ทนะครับก็ ให้ความสวยงามมากๆเลยนะครับอ่า แล้วก็ถัดไปนะครับที่รีโมทของเขานะครับเป็นกุญแจ Mobilizer แล้วนะครับรีโมทชนิดนี้นะครับเพียงพกติดตัวไว้นะครับก็ สามารถใช้รถได้เลยนะครับไม่ต้องเสียบแบบกุญแจ smart keyless นะครับหรือปลดล็อกไม่ต้องกดก็ได้ครับเพียงท่านลูกค้าเดินมาสอดมือนะครับรถก็จะล็อกเลยนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารฝั่งด้านหน้านะครับอันนี้ อันนี้ผมจะล็อกรถให้ดูนะครับอันนี้คือรถล็อกแล้วนะครับก็สามารถ touch ล็อกรถได้เลยถ้าจะปลดล็อกก็กดสอดมือเข้าไปนี่ครับปลดล็อกเลยนะครับก็ จัดได้เลยนะครับกุญแจชนิดพิเศษแบบนี้เป็นกุญแจ Mobilizer นะครับก็ จัดว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับก็สวยแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันดีกว่านะครับนี่นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับสามารถปรับ manual ได้นะครับแล้วก็มีระบบไฟฟ้าที่ รอบคันเลยนะครับสามารถพับไฟฟ้าได้หมดเลยนะครับที่หูกระจกของเขาหรือ สามารถเปิดปิดไฟฟ้าได้ที่กระจก กระจกรอบรถนะครับก็สามารถเปิดได้หมดเลยเป็นโช้ค monotube ช่วงล่างด้วยนะครับก็จะนุ่มกว่าโช้คปกตินะครับโช้คนี้ก็จะได้อยู่ในรุ่น ดี บี แอล Sport คันนี้นะครับ อันนี้แต่งกระจังหน้า FORD มาให้แล้วนะครับก็จะมีไฟสิวสามจุดตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านล่างที่มีกันชนของตัวชุดแต่งเขานะครับอันนี้ก็จะขายพร้อมชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับกันชนหน้าก็ feel แบบ ดำตัดขาวนะครับแล้วก็ตัดสีอลูมิเนียมตรงกลางนะครับเรามีห่วงลากจูงสองจุดนะครับ นี่ เป็นตัว FORD นะครับกระจังหน้าของเขาก็จะให้รูระบายอากาศที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับรับลมอย่างดีเลยนะครับไม่มี เรดาร์ด้านหน้านะครับตัวนี้ไม่มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับจะมีเฉพาะ Cruise Control อย่างเดียวนะครับนี่เราจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสองฝั่งเป็นลูกแก้วด้านในนะครับ แอล อี ดี นะครับสามารถ เปิดตามพวงมาลัยของเรานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาก็จะเปิดตามจุดที่เราเลี้ยวนะครับ นะครับด้านบนก็จะมาที่ตัวเดิมจากโรงงานเป็นฝากระโปรงหน้าที่เป็นรูปทรงสปอร์ตสีขาวแบบนี้นะครับก็ ใหญ่แล้วก็สวยด้วยนะครับสามารถติดสกู๊ปเพื่อความสวยงามได้นะครับมีหลายแบบนะครับจะเป็นทรงฟิตหรือทรงแบบ Raptor ก็จัดให้ได้นะครับ กระจกหน้าสองชั้นนะครับชนิดพิเศษเลยนะครับป้องกันการแตกนะครับเมื่อโดนก้อนหิน หรือสะเก็ดอะไรพวกนี้นะครับมันจะไม่แตกกระจายนะครับ ก็จะให้ตัวหน้ามาแบบนี้เลยยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับเดี๋ยวแถมให้แน่นอนนะครับ คิ้วกันศาสตร์เดี๋ยวจัดให้นะครับถ้าท่านใดซื้อนะครับก็บอกได้นะครับ ด้านข้างก็จะให้คิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่มาเลยนะครับ feel แบบ Raptor เลย เป็นชุด Raptor ด้านข้างเลยนะครับ ก็ ให้มาแบบนี้รองรับกับล้อที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ หรือ จะเป็นล้อเดิมก็จะให้ feel แบบไม่กระเด็นนะครับ ก็โคลนอะไรพวกนี้มันจะลุยได้ดีเลยนะครับ ไม่เลอะรถแน่นอนนะครับ สามารถเพิ่มล้อเป็นขนาด ยี่สิบ ได้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีออฟลบพิเศษแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวยางโตโยไทนะครับที่จัดให้ได้นะครับ ในรุ่น เอ ที สาม นะครับ ก็สวยมากๆเลย นี่นะครับ คันนี้ก็จะได้เดิมจากโรงงานก็จะเป็น feel แบบขาวดำมาเลยนะครับ ที่เบ้ารองมือจับก็จะเป็นสีดำมาด้วยนะครับนี่ ล้อเดิมจากโรงงานเป็นขนาด สิบแปด นะครับ ก็ สวยมากๆเลยนะครับ เดิมๆก็เป็น feel แบบนี้เลยนะครับ ตัดโลโก้ดำตรงกลางนะครับ ล้อขนาด สิบแปด แบบนี้ก็มีลายให้เลือกเยอะนะครับ ลูกค้าชอบแบบลายไหนก็สามารถ เพิ่มเติมได้นะครับ เป็นกระบะยกสูงก็จะมีตัว ปีกนกปรับองศาด้านในมาอยู่แล้วนะครับ อันเบอร์เริ่มเลย ตัวนี้เป็นดิสเบรกนะครับ คู่หน้านะครับ คู่หลังเป็นดัมเบรก แล้วก็บันไดขึ้นที่เป็นพลาสติกนะครับ จากโรงงานก็ตัดดินทรายกันลื่นมาอย่างดีเลย ยึดติดกับตัวถังเลยนะครับ รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ในมุมของด้านข้างก็สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็สวยแล้วนะครับ ในรุ่น ดี บี แอล Sport รุ่นฮิตเลยนะครับ ก็ท่านใดชอบแบบโช้คนุ่มๆต้องรุ่นนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีกาไฟมาจากโรงงานนะครับ ตัดมาเป็นกับตัวรถเลยนะครับ มีไฟ แอล อี ดี เป็นไฟเลี้ยวด้านในนะครับ พับเปิดปิดไฟฟ้าได้หมด ปรับองศาไฟฟ้าได้หมด ไม่มี blind spot นะครับ แล้วก็ด้านข้างที่ระบายความร้อนที่มีอะคริลิกคำว่าเทอร์โบ เพราะว่าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซิงเกิลเทอร์โบลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ให้แรงมาเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะครับนี่ ด้านข้างก็สามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้เลยนะครับ เมื่อรถไม่ได้ล็อกนะ เพียงกด จิ้มเข้าไปก็เปิดได้เลย มาต่อที่ด้านท้ายดีกว่านะครับ อันนี้ภายนอกภายบนอ่าด้านบนก่อนเลยนะครับ ด้านบนนั้นก็จะให้ feel ข้างหลังมาแบบ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เวลามองจากด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นคิ้วซุ้มล้อที่ กันล้อที่ยื่นออกมานะครับ สามารถใส่ล้อใหญ่ๆได้เลย ฝาท้ายแบบผ่อนแรงแล้วนะครับ ก็สามารถจับได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวหนักนะครับ มัน เพียงแค่ยกมือเดียวก็ได้เลยนะครับ ด้านในก็เดี๋ยวติดตั้งกระบะ liner นะครับแล้วก็จะมีตัว จุดที่สามารถเชื่อมต่อสายไฟภายในเข้ามาได้นะอย่างเช่นจะติดตั้ง Carry Boy หรืออุปกรณ์ชาร์จแบตปลั๊กปั๊มไฟอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ดูได้หมดนะครับ แล้วก็ด้านบนเรา กระบะท้ายนะครับ ในช่วงของ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถติดตั้ง roll bar ได้ทันทีเลย สามารถยึดอ่าเอาออกได้เลยนะ จุดยึดตรงนี้นะ ก็เสียบน็อตได้เลยนะครับ เปิดฝาออกมานิดเดียว ก็สามารถใส่ roll bar ได้เลย ไฟท้าย แอล อี ดี แบบครึ่งหนึ่งก็จะเป็น feel แบบ แอล อี ดี อย่างนี้เลยนะครับ ด้านในเป็นหลอดไฮโดรเจนนะ ในส่วนของไฟเลี้ยว ไฟท้ายก็จะโชว์แบบนี้เลยนะครับก็จะมีไฟเบรกจุดที่สามนะครับ โชว์เวลาเบรก ตรงนี้ได้กล้องหลังมาด้วยนะครับ กล้องหลังอันนี้ก็ อยู่ที่โลโก้ของเขาเลยนะครับ เมื่อเราถอยหลังก็จะโชว์ที่จอเลยนะครับ เป็นกล้องมองหลังให้จากโรงงานนะครับ ไม่ได้บันทึกได้นะครับ เป็นการโชว์แบบ real time นะครับ แล้วก็ตาปั๊ม Ranger นะครับ แล้วก็อะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะครับ ก็รุ่นนี้ก็สุดเหมือนกันนะครับ ถัดลงมากันชนท้ายเป็นสีกาไฟนะครับ ก็ไม่มีเซ็นเซอร์อะไรนะครับ ก็ ให้มาแบบตัดสีดำแล้วก็เป็นสีกาไฟอ่าแล้วก็รถเป็นสีขาวนะครับ ก็ให้ความคมแล้วก็ดุด้วย ช่วงล่างนะครับ ลงมาก็จะมีล้ออะไหล่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวโช้คที่อยู่นอกแหนบนะครับ อ่าอยู่นอกแชสซีของเรานั่นเองนะครับ ก็จะรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมเลยนะครับ แล้วก็ให้การเข้าโค้งที่นุ่มแล้วก็ดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันกว้างขึ้นนะครับ สมรรถนะมันก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ ในรุ่นของ Ford จะได้โช้คแบบนี้หมดเลยนะครับ โช้คจะอยู่นอกแชสซีหมดเลย เป็นสายยกนะครับ สายแบบออฟโรดนะครับ ก็จะได้รถ ประเภทนี้เลยนะครับ ยกสูงนะครับ ด้านบนมีสปอยเลอร์แถมให้ด้วยนะครับ อยู่กับชุดแต่งเขานะครับ ก็ได้สปอยเลอร์มาเลย ข้างๆก็สวยนะครับ ด้านหลังนี่ก็สวยแบบนี้เลย พาไปดูด้านในนะครับ นี่ครับภายในก็หน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะ เป็นจอดิจิตอลหมดเลยนะครับ ภายในก็สวยมากๆเลย บอกอุณหภูมิบอกค่าต่างๆเลยนะครับ มีนี่เลขไมล์แค่ สิบสาม กิโลเองนะครับ แล้วก็ จัดส่วนลดให้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยนะครับ ก็คุ้มมากๆเลยสำหรับท่านใดที่ออกรถตัวนี้ไปนะครับ ก็จะมี ระบบฟังก์ชันภายในที่ครบเลยนะครับ ที่พวงมาลัยของเขานะครับ เป็น multifunction นะครับ ก็จะมีการ control cruise control ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ สามารถตั้ง limit ความเร็วได้นะครับ นี่ แล้วก็ปรับหน้าจอต่างๆ ที่ด้านขวานะครับ จาก control ด้านขวาก็ตรงนี้เลยนะครับ ปรับเสียงลดเสียงเมนูเมนูจะอยู่ด้านนี้หมดเลยนะครับ มีแอร์แบ็กทั้งหมดอ่าหกจุดนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ ด้านในได้จอเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ก็เชื่อมต่อ Android iOS ได้เลยนะครับ มีระบบ Ford Pass นะครับ สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้เลย แอร์แยกซ้ายขวาแล้วนะครับ ก็ได้แอร์อุณหภูมิแบบปรับซ้ายปรับขวาแยกกันนะครับนี่ ซ้ายจะร้อนหรือจะหนาวก็เลือกเอาเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีตัวปรับพัดลม ลงมามีจุด ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ Wireless Charge นะครับ สามารถชาร์จได้เลยสำหรับมือถือที่รองรับ Wireless Charge นะครับ ระบบ Cruise Control จะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์แบบ Power อย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถบวกลบได้นะ อ่าจะใช้งานยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ มีจุดวางแก้วน้ำให้สองจุดนะครับ ตรงกลางนะ แล้วก็ที่ประตูด้วย ไม่มีจุดวางแก้วน้ำบริเวณนี้นะ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ หรือถ้าไม่ใช้ตรงนี้มันบางทีมันขึ้นแล้วมันเดินเตะชนนะ อ่า ถ้ามันมีบางทีแก้วน้ำต้องระวังด้วยนะครับ ที่ประตูก็จะมีจุดวางแก้วน้ำมาให้ด้วย แล้วก็ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ที่กระจก อ่าปลดล็อกไฟฟ้าหมดเลย ตัวนี้ได้เบาะหนังด้วยนะครับ เบาะหนังเป็นรุ่นสปอร์ตเลยนะครับ ก็จะให้เบาะหนังแบบนี้มาเลย เบาะหนังนี่ก็จะมามีแบบโอบรัดเอวให้ด้วยนะ มันก็จะให้ feel แบบ กระชับด้วยนะครับ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบ tower นะ สามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็เลี้ยวได้ดีมากๆด้วย แล้วก็วัสดุหนังก็โอเคเลยนะครับ อ่า ไม่เจ็บมือนะครับ แล้วก็มีตัวตรงกลางเป็นดีไซน์สีดำตัดตรงนี้เลย แบบ push start ด้วยกุญแจไม่ต้องเสียบแล้วนะ กด push start ได้เลยนะครับจิ้มสตาร์ททันทีเลย ตรงนี้เป็นที่ปรับไฟนะครับ ก็ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ไฟออโต้ด้านหน้านะครับ สามารถ เลือกใช้งานได้เลย ก็จะดับรถมันก็ reset มาเป็นแบบปกติออโต้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ปรับแสงภายในนะครับ แสงภายในก็จะอยู่ปรับตรงนี้เลยนะครับ นี่ปรับความสูงของไฟนะ เวลาเราบรรทุกหนักหน้าเชิดหรือยังไงมันปรับได้ด้วยองศา ปรับ manual นะครับ ส่วนที่เบาะของเขาจะเป็นปรับ manual นะ ปรับขึ้นลงซ้ายขวาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังพวงมาลัยก็สามารถปรับองศาได้เช่นกัน ดึงเข้าดึงออกได้หมดเลย ในรุ่นสปอร์ตตัวนี้ก็จะได้ตัวแอร์หลังมาด้วยนะ ในรุ่นลงมายังไม่มีนะครับ ตัวนี้ได้แอร์หลังด้วย แต่แอร์หลังไม่มีแยกปรับนะครับ แล้วก็จะมีจุด ชาร์จแบตตรงกลางเนาะให้ อันนี้กระจังหน้าเดิมนะ จะเอาคืนให้กับลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าเอา รถคันนี้ก็จะให้คืนไปด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นเบาะหนังหมดเลย มีจุดวางแก้วน้ำที่ประตูด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดเปิดรถแบบบีบนะ เปิดปลดล็อกโทรเอ่อกระจกมอง กระจกข้างก็สามารถเปิดได้หมดเลย มีจุดดึงตัวขึ้นที่เสาบีก็ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ ครับก็ท่านใดสนใจจะออกรถ Ford Ranger หรือ Everest ทุกรุ่นนะครับ สามารถโทรหา แม็ก หรือทักเข้ามาสอบถามกับ แม็ก ได้นะครับ แม็ก มีโปรโมชั่นทุกอย่างรออยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีรถหลายประเภทให้ท่านเลือกเลย แล้วก็มีรถโชว์ให้ดูด้วยนะครับ ว่าลูกค้าจะทดสอบหรือจะดูรถแบบไหนก็จัดไปครับ อยู่ที่ Ford Auto Gallery พระประแดงนะครับ หรือทัก add ไลน์ส่งรูปส่งอะไรได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวทักเขาผ่านทาง โทรวิดีโอคอลมาคุยก็ได้นะครับเอาละครับ วันนี้ต้องขออนุญาตไปกับเจ้าคันนี้แล้วนะครับ กับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับเจ้าตัวรุ่น ดี บี แอล Sport นะครับ เป็นตัว สี่ ประตู ส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่า เดี๋ยว ขออนุญาต ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ